เอาละครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Roblox ใน map ของ A One Piece Game อีกครั้งหนึ่งวันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไร แต่วันนี้จะมาแนะนำวิธีการฟาร์ม stat แบบหรือโหดแบบสุดๆ หลังจากที่ได้ใช้ผลปีศาจใหม่ก็คือผลแสง V สอง บอกได้เลยว่าฟาร์ม stat ได้ไวแบบสุดๆเลยตอนนี้ เพราะว่าผลปีศาจผลนี้นี่ไงมันมีค่า mana สองพัน อยู่สอง skill ซึ่ง stat พวกนี้ของเราจะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อนี่ stat fruit กับ stat haki จะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ skill ที่มี mana เยอะ มันถึงจะเพิ่มขึ้นเยอะ ดังนั้น เนื่องจากเราไม่ทัน bug แสงเมื่อกี้ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยมีวิธีนี้ไงเรา โดยการเปลี่ยนผลแสงให้กลายเป็นผลแสง V สอง นั่นเอง มาดูกันว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน ผมจะลองใช้ skill นี่นะ มันจะมี skill R กับ skill F ที่เป็น สองพัน นะ นี่ ผมจะลองใช้ให้ดูก่อน skill R ปั๊บ นี่เห็นไหม ขึ้นอย่างเยอะ พอใส่ skill F นี่ skill F ก็ขึ้นอย่างเยอะ ดังนั้นผลที่ฟาร์ม skill ไม่ใช่ skill สิ stat ของ skill haki กับ fruit ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นผลแสงนี่แหละสำหรับตอนนี้นะอย่างไวดูดิปุ๊บเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นอย่างเยอะแต่มันจะรอนานหน่อยเวลาใช้ skill นี้ถ้าเกิดใช้ skill R อย่างเดียวมันก็จะไวๆหน่อย แต่มันก็มีเวลาค่ารีเขาเรียกอะไรรี skill อยู่ดี ดังนั้นเรากดแล้วก็ใช้ไปเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะขนาดค่า stat ของผมขึ้นมาตั้งพันเก้าแล้วเนี่ย ผมใช้ของอันอื่นมันมันไม่ค่อยเพิ่มขนาดนี้ ใน V หนึ่ง V หนึ่ง ตัว skill skill ที่มันพ่นลำแสงเมื่อกี้มันจะอยู่แค่หนึ่งพัน หนึ่งพันมันจะไม่เยอะเท่านี้ไง อันนี้มันมีสองพันทั้งสองอัน ดังนั้นการฟาร์ม stack stat เดี๋ยวไม่ใช่ stack <laughs> stat ของ stamina แล้วก็ haki แล้วก็ fruit อันนี้แหละผลแสงคือสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดตอบโจทย์นะไม่ใช่ตอบโจทย์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเยอะดูดิอย่างไว <laughs> นี่แหละวิธีการฟาร์มที่สุดแสนจะ perfect แล้วก็มีคนถามมาด้วยว่าผมฟาร์มเลือดได้เยอะขนาดนี้ขนาดไหนเนี่ยเนี่ยทำยังไงผมถึงได้เยอะจังเลยนี่ stat ของผมวิธีการก็คือนี่แหละกระโดดลงน้ำไปเรื่อยๆอย่าเพิ่มเยอะนะกระโดดลงน้ำถ้าเกิดให้พวกโจรสลัดตีหรือว่าให้กองทัพเรือตีมันจะมีค่าความแตกต่างอยู่บางตัวมันจะตีเข้าหนึ่งหมื่นเนี่ยอยู่ที่มารินฟอร์ดมันจะตีเข้าอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ส่วนอยู่เกาะน้ำแข็งมันจะตีเข้าอยู่ประมาณหมื่นหนึ่ง ดังนั้นหมื่นหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดมันตีเราแล้วเลือดเราหายไปตั้งหมื่นหนึ่งก็เราเราก็จะ เขาเรียกอะไร มันก็จะส่วนต่างก็จะหายไป แต่ว่าผมว่าโดดน้ำเนี่ยดีที่สุดละ เนี่ย มันห้าพันหกไง แล้วมันห้าพันหกไปตลอด ทีนี้มันก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่กับกับเลือดที่มันหายไปตรงเนี้ย ยิ่งเราใช้เลือดเยอะเท่าไหร่ โดยที่ ไม่ตายภายในทีเดียว เราก็จะได้ stat ของ เลือด หรือว่า defense เนี่ยมากเนี่ย แต่ว่า stat ของ sword ดาบแล้วก็โจมตีมือเปล่าผมไม่ค่อยได้อัพนะ แล้วก็กันด้วยปืน ผมไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เนี่ยมันเพิ่มเยอะมากเลยนะ ถ้าโดดน้ำอ่ะ ดูดิ เพิ่มอย่างเยอะ โอ้โห โดดน้ำประมาณ สามถึงสี่ ชีวิตอ่ะ เราก็ได้หนึ่ง stack ได้หนึ่ง stat อ่ะ ลองดูอีกที เนี่ย เยอะมาก ดูดิ เพิ่มขึ้นอย่างไวอ่ะ อืมนี่แหละวิธีการฟาร์ม stat ของ เลือดแล้วก็ฮาคิ food แล้วก็ stamina แต่ว่า ไอตัว strength เนี่ย ผมผมแนะนำให้ใช้อันนี้ เออไหนล่ะ ไม่ใช่ electro มันจะมี มันจะมี เขาเรียกอะไร ไอหมัด หมัดอันนั้นอะ เรียกอะไรนะ นี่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  fishing หมัดของ พวกมนุษย์ปลานี่ใช้อันนี้ดีกว่า โอเค ดูแล้วกัน ปึ๊บ ถ้าใช้ โอ้ไม่ใช่เรือดิ ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยขยับไง แล้วทีนี้เราปล่อยฟาร์มได้ง่ายๆเลยเนี่ย เราปล่อย ให้มันอันนี้ไปง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็น นี่ขึ้นเยอะอยู่นะ เรากดไปเรื่อยๆ กดทุก skill อ่ะ เนี่ยดูดิ มันไม่ขยับไง แต่ถ้าเป็นสมมุติเป็นอ่า skill ขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน skill ขาเนี่ยล่ะ เล็กเล็กเล็ก เมื่อกี้ skill ขาไฟอ่ะ electro เอาหายไปไหนเนี่ย <laughs> หายากเลยนี่ไง โอเค นะ ปุ๊บ เนี่ยถ้าเป็น skill นี้ มันจะใช้ได้แค่สองไง ถ้าเกิดเราจะปล่อยฟาร์ม เนี่ยมันใช้ได้แค่ R แล้วก็ E ส่วน Q Q มันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยปล่อยฟาร์มไปเฉยๆเงี้ย แล้วอยู่ดีเราพุ่งตกน้ำไปอะ <laughs> เนี่ยเราพุ่งตกน้ำไปเงี้ย มันก็เสียจังหวะเลยเราปล่อยฟาร์มไว้ตลอดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น skill ของ หมัด ไอ้พวกหมัดปลาพวกนั้นอ่ะ มันจะ ทำให้เราอยู่เฉยๆได้ไงเราก็ปล่อยไปเงี้ย เราก็ปล่อยฟาร์มไปยืนอยู่เงี้ย แล้วก็ปล่อยฟาร์มไป เรื่อยๆ โอเคอะเหลือ stat อะไรอีก มี stat อะไรจะเพิ่มอีก stat ปืนนี่ไม่รู้ฮะ ผมไม่รู้กับ stat ปืนไม่รู้จะเพิ่ม เพิ่มยังไงดี แต่ดาบก็เหมือนกันเราก็ใช้ดาบไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมไม่มีดาบอื่นนะผมมีแค่ดาบ สามดาบของโซโล ผมพยายามมาฟาร์มไอ้ตัวนี้ละแต่มัน drop ยากมากเลย โอเคครับผม สำหรับวันนี้กับการแนะนำการเพิ่ม stat แบบ ไวๆก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูซิว่าผมจะมาทำอะไร เอาเป็นว่าโดดน้ำก่อนแล้วกัน บ๊ายบายเจอกัน ว่ายน้ำสนุกจังเลย บ๊ายบาย